Saturday Walk กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาออกไปเที่ยวกันค่ะ เรามากันที่จุดชมวิวนะคะ แถวอำเภอสัตหีบค่ะทุกคน วันนี้ท้องฟ้าครึ้มๆนะคะ เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกไป ทะเลตรงนี้ก็จะล้อมรอบไปด้วยต้นไม้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแวะคาเฟ่ข้างทางกันนะคะ เป็นทางผ่านที่ขึ้นมายังจุดชมวิวพอดีเลยค่ะ เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ คาเฟ่ของเรา อันนี้ก็จะมีต้นโกงกางอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มีวิวภูเขาด้วยนะคะทุกคน รู้สึกว่าได้ใกล้ชิดธรรมชาติมาก บรรยากาศก็ชิลๆเลยนะคะ วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนด้วย จากนั้นเราก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็จะกลับกันนะคะทุกคน แล้วก็แวะมาอีกทีที่เซ็นทรัลเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมาช้อปปิ้งกันเล็กๆน้อยๆ อันนี้ outfit ของวันนี้นะคะ จากนั้นเราก็มากินข้าวที่หาดนะคะ แวะซื้อหอยนางรมด้วยค่ะ 200 บาท อันนี้เป็นเจ้าเด็ดพัทยาที่เคยดังใน TikTok นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกับข้าววันนี้กันค่ะ เราซื้อเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีตำป่าค่ะ แล้วก็หอยนางรม แล้วก็มีคอหมูย่างกับหูหมูย่างด้วยนะคะ อร่อยมากทุกคน เดี๋ยวเราจะลองชิมหอยนางรมให้ดูนะ สดมาก อันนี้คนแรกนะคะ พี่เรากินก่อนเลยค่ะ อร่อยมาก รสชาติน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบทำถึงมากๆทุกคน ชอบตอนที่เรากินผักกระเฉดตามนะคะทุกคน คือมันหวานมาก คือฟินสุดๆ มาค่ะ ตาเรากินบ้าง วันนี้ทุกคนกินข้าวกับอะไรคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ